มาทางไร่ทางสวนนี่แหล้วสาดเมื่อยเด้ ปลูกหยังไว้ก็บ่เหลือ เด็กน้อยมาลักกินจนเบิด สั่งให้เลยเด็กน้อย ปลูกหยังไว้บ่ได้หลายก็มาลักกิน ทางไป ไป ยามขายก็พอได้เงินอยู่เดะ
ผัวไปสวนแต่เช้าแหละ คือยังบ่ทันได้เห็นมาเด้ ไปจั่งใดเด้คือบ่ทันได้เห็นมา
เมื่อย
เป็นจั่งใดเฒ่า ไปสวนมาเป็นจั่งใด หมากไม้หมากตอกบ่มีเด็กน้อยลักกินบ่
ยังลักกินคือเก่าอยู่ บ่จักละว่าโอ้เด็กน้อยดื้ออีหลี เบิ่งว่าอันก็เขียนไว้ได้ใด ขู่มันไว้ว่ามันสิย้าน ตอนแลงวานเขียนไว้ เขียนขู่มันว่าลูกปืนลูกเดียว สามารถเฮ็ดให้คนตายได้ พอเช้ามาไปเบิ่งมันยังลักกินคือเก่าซ้ำบ่หนำมันลบถิ้มอีกที่ข้อยเขียน มันลบถิ้มมันออกมันว่า มัน เขียนคืนอีกมันขู่เราพร้อม
ว่าจั่งใด
มันว่า เหล็กไฟอันเดียวก็สามารถจูดสวนเจ้าได้คือกัน
โอ้เฒ่า มันเว้าแนวนั้นบ่มันขู่แนวนั้นบ่ บัดนี้เจ้าสิมีวิธีจัดการกับเด็กน้อยพวกนี้แนวใด
โอ้ ข้อยก็ได้สิยอมมันเฮ้ย ข้อยก็มีวิธีของข้อยนะข้อยเขียนขู่มันคือ ข้อยว่าหมากไม้หั้นกินโลด ห้ามจูดสวนข้อยว่า บ่กล้าเสี่ยงกับมัน เดี๋ยวมันจูดสวนถิ้มปล่อยมันกินซะของส่วนนั้นก็อย่างมัน
เออเฮ้ย เมื่อคืนนี่เจ้าลมโทรศัพท์กับไผ บักเหิงๆหนึ่งจนว่าข้อยนอนดับป๋า
โอ้ยเสี่ยวจอยโทรมา บ่เห็นหมอเหินมันมีเมียสามคน
โอ้ มีเมียตั้งสามคนแล้วบ่
อื้อ เอาแล้วก็ปาเอาแล้วก็ปา
ห่วย เป็นหยังเราจังปาเมียคนที่หนึ่ง
มันก็เอากันมานี่ห่วยมันว่า หลายปีแล้วจึงได้ลูกนำกันสองคน แต่ว่าย้อนปากันย้อนลูกคนที่สาม
แนวนี้แหละเนาะผู้ชาย ได้ดูนำกันสองสามคน แล้วก็ปา บัดยามมันอยากมาน่ะบอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด แห้งบืนใส่ เป็นตาซัง ผู้ชาย
โอ้ เป็นของกับปาคือกันนั่นแหละ
เจ้าสิปาญ้อนได้ลูกคนที่สามนี่บ่
อ้าว ก็ปาเลยเนาะ เป็นของกับปาคือมันนั่นแหละบ่ปาจั่งใดมันเฮ็ดมันแต่ลูกคนที่สอง
เออ แม่นแหล้วเนาะ บัดเมียคนที่สองเดะซะ เป็นหยังเลาจั่งปา
ปาย้อนตด
โอ๊ย ตดซื่อๆนี่ก็ปา
โอ้ยเป็นของกับปากันไดตดนี่
โอ๊ย ตดซื่อๆก็สิปามันก็โพดเด้อ
บ่ปาจั่งใดมันสอนให้ฟังเป็นข้อยก็เป็นตาปาอยู่ดอก มันไปยาม มื้อนั้นหั้นมื้อถูกยาม แต่ว่าบ่ได้ยามมันได้กลับมา กลับมามันก็มาอาบน้ำเนาะเมียก็เป็นปกติคือเก่าคือบ่มีหยัง พอนอนไป ใกล้สิหลับ
เป็นจั่งใด
ได้ยินเสียงตด ถามเมีย มันถามเมียว่าเฮ้ยเจ้าตดบ่เมียก็ว่าบ่ ก็นอนไปอีกก็ได้ยินเสียงตด
อ้าว แล้วไผตดล่ะบัดนี้
มักที่อยู่ในตู้มันตด
ที่อยู่ในตู้มันเป็นไผ
เมียมันเอาผู้บ่าวมานอนนำ
โอ้ นี่บ่สาเหตุปะกันญ้อนตดนี่บ่
อือ
เมียคนที่สามเป็นหยังเลาจั่งปา
เมียมักลงทุน
ลงทุนมันก็ดีแต่ว่าจักเฮ็ดจักหาซะมาว่าปา
จักสิบ่ปาจั่งใดไปขอกับปากันน่ะขอเงินนำผัวไป500,000เอาไปลงใส่ปลา
อ้าวปลาเป็นหยังปลามันตายซั่นบ่
บ่
มันเป็นอิหยังมันบ่ได้กำไร
อือ
มันเป็นจั่งใด
มันไปออกคำเต้า
โอ้
สิว่าจั่งใด
เมียเลามักลงทุนเล่นการพนันหั้นบ่ ปูปลาน้ำเต้าหั้นบ่
เออ
เอ้ย
มื้อเช้านี่ข้อยก็โทรไปหลิ้นนำมัน มันบ่อยู่ แต่ว่าลูกสาวมันรับ
อืม
ข้อยเลยถามลูกสาวว่าพ่อมึงไปไสนะ
อืม
มันตอบว่าเลาไปตลาดกับอีแม่ใหม่
เอา ลาวเอาเมียใหม่เลยซั่นบ่
อือ ข้อยก็เลยถามมันว่า เป็นจั่งใดพ่อมึงกับแม่ใหม่ฮักกันอยู่บ่
อืม
มันก็ตอบว่าฮักกันอยู่เดะ มื้อคืนนี้เลาก็เล่นพายเรือนำกันอยู่
แม่นหยังพายเรือ
ข้อยก็เลยเออเนี่ยแต่ว่าข้อยข้องใจข้อยเลยถามมันต่อว่าอิหยังนางพายเรือ มันก็บอกมันก็สอนว่าอีพ่อนั่นกับอีแม่เลาห่มปกหัว แล้วข้อยก็ขึ้นขี่เทิงดังอีพ่อเลาก็เฮ็ดอึบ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 จ้อเข้าจ้อเข้า พอสักพักอีพ่อก็ว่าอีพ่อก็ล้มลงง่อยตึง น้ำเข้าเรือแล้วเลาว่า อีแม่ก็ว่าโอ๊ย คือน้ำเข้าเรือไวแท้ข้อยกำลังม่วน
ติ
อื้อข้อยก็ว่าเอ้า มันหมายความว่าจั่งใดเจ้าว่าจั่งใดเฮ้ยแม่นอิหยังพายเรือ
จักแล้ว
ข้อยก็สงสัยข้อยคิดอยู่แต่เช้ามันแม่นอิสังเด็กน้อยมันเว้าให้ฟังเดี๋ยวข้อยสิโทรไปถามมันมึงพายเรือให้กูเบิ่งจั่งใด
โทรไปถามมันใหม่ซะ
เออ